อ้าวบอกว่าให้ขอเพลง Santa Claus is coming to town
เขาเตรียมไม่ทัน
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะคะ ก็มาสู่ช่วงที่สองนะคะของ มูเฟส by Hug Online กับเราสองคนนะคะ น้องเธอสุดสวยกับพี่กบนะคะ
ครับ ครับผม
รู้สึกกระดากกระตูดปากมากเลยที่พูดว่าน้องเธอสุดสวยนะคะ
กระดาษก็พอครับดากจะสุภาพกว่านิดนึง
โอเคก็ ดากมันดูแบบลึกไปอ่ะถ้าตูดมันยังดูกลมๆไงถ้าดากมันดูแบบพร้อมที่จะเป็นนิสิตดูเอาพอ
พอไม่ต้องไปเน้น แหม
เอาสารอาหารกลางวันกันไปนะคะอ่ะ
อ้าวมา ก่อนที่จะไปพูดกันถึงเรื่องของการตั้งชื่อลูกนะฮะในปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก
นี่นี่นี่น้องอาร์มบอกว่า
เออ
ครับ
คุณส้มใช่ไหมที่ถามมาในไลฟ์สดเนี่ยคุณส้มคุณส้มตำเออชื่อโอ้ชื่อส้มตำแซ่บมาเลยนะฮะ
หิวจัง
จะต้องเป็นคนแซ่บๆแน่เลยนะฮะชื่อส้มตำถามว่าการเงินปีหน้าจะดีไหมคะ
ทำไมเราไม่เห็นเขาแปลก อือหือ
อ่ะมาดูกันนะครับการเงินปีหน้าของคุณส้มตำปัตตนิกัมมะสุภะนี่ดีสิทำไมจะไม่ดี
อุ้ ยมีคนสับสนดีด้วยเนาะ
เออการงานก็ดีขึ้นนะแล้วก็มีผู้สนับสนุนด้วยนะแล้วก็สุภะด้วยหมายถึงคิดจะทำอะไรอย่างเช่นถ้าคุณมีโปรเจกต์ใหม่ๆในใจนะในตอนนี้นะปีหน้าทำเลยปีหน้าได้ทำแน่นอนดีครับดีดีดีคุณส้มตำยินดีด้วยนะ
อ
อืมื
ม
นะครับ
ดีใจด้วย
เป็นไงครับอาจารย์เธอทำไมเงียบๆ
กำลังดูคำกำลังดูตุ๊กตาไข่นาวกับดูคำถามที่เขาถามมา
<laughs> ครับ
นะคะว่ายังไงบ้างนะคะถ้าเกิดใครมีอะไรถามมาก่อนได้เลยนะช่วงระหว่างที่คำนวณกันดูตอนนี้คุณเบลความรักโสดค่ะพี่กบ
นะฮะ อ่า เป็นไงล่ะความรักโสดอะ
หกสิบหกหกสิบเจ็ด
ถามมากว้างๆอีกแล้วฮะความรักโสดสุภาพสุภาพ
อืม
มีวี่แววว่าจะได้พบกับคนที่ถูกใจนะ
หก
เร็วๆนี้เลยเนี่ยสุภาพสุภาพด้วยเนี่ยโอ้โหเรียกว่ามันมันมันเป็นการเน้นย้ำไงสุภาพหมายถึงการก้าวข้ามสถานะนะครับอย่างเช่นตอนนี้คุณโสดคุณอาจจะก้าวข้ามความโสดไปสู่ความมีแฟนก็เป็นได้
อือฮึ
นะครับผมสุภาพอีกตัวหนึ่งที่เข้ามาตอกย้ำก็คือค่อนข้างจะชัดเจนค่อนข้างจะแน่นอนดีไม่ดีคุณเจอแล้วด้วยเนี่ยนะฮะแต่คุณอาจจะยังไม่รู้หรือสถานะตอนนี้อาจจะยังไม่ชัดเจนนะฮะดีนะ
อือฮึ อ่ะ ถามไปเรื่อยๆก่อนได้เลยค่ะเพราะว่าขอคำนวณชื่อพอดีมีสดส่งมาด้วย
คุณเบล คุณเบลอาจจะได้สละโสดเร็วๆนี้นี่แหละคุณรักใช่ไหมครับถ้าขอวีซ่าไปทำงานที่แอลเบเนียในเดือนเมษาปีหน้าจะผ่านไหมอขอวีซ่าจะผ่านไหมมาดูกันนะครับเมษาปีหน้ามรณะสหัชชะสหัชชะตอนแรกมันเหมือนจะไม่ผ่านนะหมายถึงมันต้องมีการทำหลายครั้งอ่ะ
สามห้า อืม
เออมันต้องมีการทำหลายครั้งหรือไม่ก็จะต้องมีการเอ่อมีปัญหาเรื่องของเอกสารก่อนอย่างเงี้ยสักครั้งหนึ่งหรือสองครั้งถึงจะได้นะครับอาจจะได้แต่ไม่ได้ได้โดยง่ายนะต้องมีขั้นตอนเนี่ยค่อนข้างยุ่งยากพอสมควรทีเดียวนะครับผมอ่าสู้ๆนะครับ
สู้สู้ทำไมสู้กับอะไรเขาก็จะถามว่าสู้กับอะไรคะอาจารย์
สู้กับความสู้กับความยากสู้กับความยาก
อืม
ความยากที่รอคุณอยู่ในการทำวีซ่าครั้งนี้คุณอนงฮะบอกว่า ถ้าขอเลิกสามีจะทำร้ายไหมนี่ปัญหาครอบครัว
อืม ว้า
ปัญหาครอบครัวบางคนมันมีนะแบบว่าแบบ
ผู้ชายอันธพาลอ่ะไม่ไม่ดีเลยอ่ะ
เออมีอ่ะ ทำร้ายกันตามรังควานอะไรต่ออะไรเลิกแล้วไม่ยอมจบอะไรเงี้ย
ตอนอยู่ตอนอยู่กับเขาก็ไม่ได้ดูแลเขาด้วยนะดูแลเขาไม่ได้
อืม นะ
พอเขาจะไปก็ไม่สนใจ
แต่ในเคสนี้อาจจะไม่ได้หมายความว่าเป็นแบบนั้นนะหมายถึงเคสที่เราเคยเจอกันมานะครับคุณอนงฮะถ้าขอเลิกสามีจะทำร้ายไหมมาดูกันไม่หรอกไม่หรอกปุตตะปตนิพันธุไม่ทำร้ายหรอก
ค่ะ อือหืออาจจะแค่คิดปะ
นะครับ เออ
คิดไม่พอใจอะไรเงี้ย
อาจจะ อาจจะแค่ขู่ๆอะ
อืม
นะครับผมแต่คิดว่าไม่ทำอย่างนั้นแน่นอนครับ
ค่ะ
ครับ
คุณปุณณภาอุ้ยคุณปุณณภาผู้อยู่เกิดวันพฤหัสบอกยิ้มสู้อย่างเข้มแข็งค่ะ
ถูกต้องฮะ
ยิ้มสู้ถูกมันไม่ได้แปลว่าวันนี้ไม่ดีพรุ่งนี้จะไม่ดีไงวันนี้ดีพรุ่งนี้มันอาจจะรีก็ไล่หรือมันอาจจะไม่รีก็ไล่แล้วแต่ไปเลย
ใช่ เออ
ใครท้องอยู่บ้างคะตอนนี้หรือว่าใครที่ภรรยาหรือว่ามีคนในบ้านกำลังตั้งครรภ์อยู่บ้างแล้วก็มีกำหนดคลอดในปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะมาดูกันค่ะเอาคร่าวๆเนาะเพราะว่าเอาจริงๆอ่ะการตั้งชื่อมันเป็นศาสตร์ที่สำคัญที่สุดยากที่สุด
ใช่ ละเอียดและขั้นตอนเยอะ
ละเอียดขั้นตอนเยอะมากแล้วโดยเฉพาะสรรพศาสตร์การตั้งชื่อที่เราเรียนมาจากอาจารย์จิรัตน์นี่คือใช้ทั้งศาสตร์ไทยแล้วก็ศาสตร์มอญแล้วก็มีความพม่ามาเกี่ยวข้องและก็มีเลขศาสตร์แบบสากลมารวมกันเพื่อให้ได้ชื่อที่ดีที่สุดเพราะว่าชื่อมีความสำคัญเป็นอันดับหนึ่งของของชีวิตเราในเรื่องของดวงชะตาทั้งหมดในการเปลี่ยนดวงชะตาจะดีไม่ดีชื่อมีผลมากๆเราสองคนพิสูจน์มาแล้วไม่งั้นไม่เปลี่ยนนะคะ
ใช่ครับ
อันดับสองคือ
ฮวงจุ้ย
อ่าในเรื่องของเจ๊งไม่เจ๊งรวยไม่รวยฮวงจุ้ยสำคัญหลายๆคนเนี่ยเวลาที่แบบอุ้ยพอกิจการดีขึ้นปุ๊บไงต่อเติมบริษัทแต่งเติมย้ายห้องน้องห้องน้ำปุ๊บจากที่เคยรวยเจ๊งเลยละนาวอาจารย์เราก็เป็นหนึ่งในนั้น
อ่า เป เปลี่ยนแล้วดีบางทีก็กลายเป็นเปลี่ยนแล้วไม่ดีก็มีนะ
ใช่อาจารย์อาจารย์ว่าอาจารย์อ่ะไม่รู้แต่ก่อนอ่ะก็เจ๊งแต่ก่อนทำกิจธุรกิจส่งออกและอันดับสามก็คือเบอร์โทรกับอื่นๆนะคะ
เออ ครับ
ทีนี้มาดูกันค่ะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คนที่เกิดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะเด็กที่เกิดปีหน้านะคะจะมีเศษตุ๊กตาไขนามเป็นเศษหก
อืม
นะคะเศษหกหรือเศษจุลศักราชบางคนเรียกว่าเศษเจตพูดนะช่างมันแต่รู้ว่ามันเป็นเศษตุ๊กตาไขนามเศษหกเศษหกก็จะอยู่ที่เท้าขวาทางเดินตุ๊กตาไขนามจะเป็นแบบนี้นะคะหก เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ดูนะคะตัวอักษรต่างๆที่อยู่ตามทางเดินตุ๊กตาไขนามอันนี้มันแค่อันสุดท้ายที่สำคัญที่สุดนะเพราะระหว่างนั้นมันจะมีการรวมของเลขศาสตร์การรวมอายตนะการใช้ตัวอักษรเทพการใช้ตัวอักษรกาลีอะไรต่างๆนานา
เออ คือไอ้ส่วนยากๆเนี่ยช่างมันเถอะ
เออเราแค่บอกว่าคร่าวๆอืม
ให้เป็นเรื่องของหมอ เออให้เป็นเรื่องของหมอ
ใช่เหมือนแบบเวลาที่แบบเราเป็นสมมุติเรามีโรคร้ายอยู่ในตัวหมอคือผ่าตัดจะต้องเอาเส้นเลือดนู่นมาต่อเส้นเลือดนี่ไปช็อตไฟแต่เราบอกอ่ะนอนให้เพียงพอแล้วก็
เออ
พยายามออกกำลังกายเนี่ยเหมือนกันอันนี้ก็คือจะมาไกด์ให้แต่ถ้าเกิดต้องการให้ตั้งชื่อลูกก็เนี่ยรับตั้งชื่อลูกก็ทักมาแต่ถ้าจะตั้งเองเช่นชื่อเล่นหรือใดๆนะคะเจ็ด
อ่า ครับ
หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อักษรเลขห้านะคะคือสมควรที่จะ ตั้งมากที่สุดสมควรเอามาใช้มากที่สุดเพราะอยู่บนหัวเลยนะคะคือตำแหน่งของลาพังลาพังก็คือลาภะโชคลาภความเจริญรุ่งเรืองสำเร็จแบบ
ถูก
ไม่ต้องเหนื่อยมากก็ได้มามีคนเอามาให้เป็นเทวดาให้คือลาพังบนนี้นะคะซึ่งตัวอักษรประจำเลขห้าก็ได้แก่ บอใบไม้มอม้าพอสำเภาปอปลาพอพามผอพึ่งฟอฟันฝอฝา นะ
อืม
จำได้ไหมอ่าถ้าจำไม่ได้ก็ทักไลน์มาเดี๋ยวจะจะบอกให้นะคะ
เดี๋ยวดูย้อนหลังเราก็ได้
อ่าบอใบไม้พอพานฝอพึ่งฝอฝาพอพานผอพึ่งนะคะแล้วก็พอสำเภา บอใบไม้ด้วยพูดอย่างบวยไม้อาจจะอยู่ที่ห้าอันนี้ใช้ได้เช่นชื่อน้องเบลน้องฝนอะไรเงี้ยดีนะคะ
ครับ
แล้วก็สี่กับสามอันเนี้ย ก็จะเป็นตำแหน่งที่สบายๆนะคะราชากับอ่าก็จะเป็นเรื่องของเอ่อ ถ้าฝั่งกันเนี้ย ก็จะเป็น อาการของคนที่เจริญรุ่งเรืองเต็มที่ตอนบั้นปลายชีวิตมักจะเข้าสู่ล่มแบบว่าเข้าวัดเข้าวาเข้าสู่ศาสนาระหว่างนี้ก็คือเจริญรุ่งเรืองทำงานสบายๆแต่ถ้าเกิดว่าอยู่ชื่อพยางค์สุดท้ายอยู่ตรงไหล่ขวานี่ก็คือ เศรษฐีก็คือเป็นเศรษฐีแบบมุ่งเศรษฐีสร้างสร้างโรงงานเพิ่มอะไรเพิ่มขายหุ้นขายหุ้นคือดีในตำแหน่งสาม สี่ ห้าคือดีทั้งหมดนะคะตัวอักษรเลขสามนะคะที่เกี่ยวข้องนะคะเลขสามก็คือจอจานนะจอจานงองูชอช้างซอโซ่ชอชิงนะตั้งชื่อลูกว่าน้องจันนะฮะอะไรอย่างนี้ได้นะคะ ส่วนเลขสี่นะคะเลขสี่ยอรอรอวอ อ่ะยอยักษ์รอเรือรอลิงวอแหวนนะคะยอยักษ์รอเรือรอลิงวอแหวนตั้งชื่อลูกอยู่ตรงนี้ได้น้องย้อยน้องแย้มน้องยุ้ยน้องย้วยอะไรเงี้ยดีน้องวอแหวนชื่ออะไรน้องน้องวิวนะคะ
น้องวิวก็ได้
น้องวิว
<laughs> น้องวิว
รอลิงก็ตั้งชื่อลูกเลยน้องลิงลูกลิงอะไรเงี้ยน่ารักลูกลิงจะอยู่อย่างเงี้ยชื่อเล่นอย่างเงี้ยตั้งได้ถ้าในเรื่องของชื่อเล่นน่ะเราพยายามให้มันอยู่ในตำแหน่งที่ตุ๊กตาไขนามเดินทางเนี่ยดีนะคะแต่ว่าถ้าเป็นชื่อจริงให้นัก
เออ ครับ
นักพยากรณ์ให้ครูบาอาจารย์ตั้งเถอะไม่ต้องให้เก๋ก็ได้ให้คนอื่นก็ได้ใครก็ได้แต่ขอให้เขามีความรู้ไม่ได้ดูแค่อุ้ยเลขวันจันทร์ห้ามใช้ตัวห้ามใช้สระผิดนะ
ครับ เออ
วันจันทร์ใช้ได้ถ้าอยู่ในจุดที่ถูกต้องหรือว่าแบบว่าเอ้ยฮะความหมายต้องดีเอาชื่อพ่อชื่อแม่รวมกันอะไรเงี้ยไม่เสมอไปว่ามันจะดีแต่บางคนนะชื่อมีท่านหนึ่งชื่อพี่ลำจวนอยากมาเปลี่ยนชื่อบอกชื่อเชยมากเลยอ่ะชื่อลำจวนอ่ะไม่อยากใช้เลยอ่ะเปลี่ยนได้ไหมอาจารย์เปลี่ยนให้หน่อยพอเราดูแล้วโอ้โห
ครับ อืม
ลำจวนอ่ะอยู่ประมาณอย่างเงี้ยอยู่ประมาณข้างบนอ่ะเราบอกดีแล้วอายตนะได้อายตนะราชาอะไรอายตนะเก้าอะไรเงี้ย
ดีอ่ะ เออเออจะเปลี่ยนทำไมล่ะ
คือถ้าจำไม่ผิดอ่ะนะ
อืม
ก็เลยบอกพี่มึงเปลี่ยนชื่อเนี้ยใช้แล้วดีสบายเขาก็เลยไม่เปลี่ยนเห็นไหม
เออใช้แล้วดี นะฮะ
มันไม่จำเป็นว่าคุณต้องชื่อแบบหูวิลิศมาหรา
อ่าชื่อดีไม่ได้หมายความว่าเป็นชื่อที่เพราะ
ที่
หรือไม่ได้หมายความว่าความหมายดี
อ่า
นะครับของเราต้องลงลึกลงไปกว่านั้น
ใช่
เพราะด้วยความหมายดีด้วยและ
อ่ะ ถูกต้อง
เขาเรียกว่าอะไรนะ อายตนะ
อายตอืมถูกต้องตามสรรพศาสตร์การตั้งชื่อทั้งมอญไทยพม่าอาฝรั่งรวมอยู่อันนี้เป็นสุดยอดของศาสตร์วิชาละอาจารย์จิรัตน์นี่ท่านสุดยอดมากจริงๆทีนี้ได้ตัวเลข
ดี เออ ใช่
ตัวอักษรที่ควรตั้งละเป็นชื่อเล่นมาดูต้องห้ามกันบ้างนะคะลูกๆปีหน้า ห้ามใช้ตัวไหนเลี่ยงเลยอันนี้คือโลกาวินาศนะคะอันนี้คืออริอริก็คือจะทำให้แบบชีวิตจะต้องเริ่มต้นอยู่กับแบบอุปสรรคโตมาเขาจะต้องแบบ มีคดีความมีเรื่องราวของความล้มเหลวจะต้องเริ่มต้นใหม่อยู่ตลอด
อักษรที่ห้ามใช้แหละว่าง่ายๆเออ
อ่าแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นต้องเดินทางไม่ได้อยู่บ้านอ่ะนะคะมีเรื่องวุ่นวายตลอดแล้วก็แบบถ้าเป็นโลกาวินาศก็ชีวิตก็จะพังๆจะต้องผ่าตัดจะต้องอู้เยอะแยะไปหมดเลยนะคะไม่ดี
ครับ
ชื่อเดิมของเราทั้งสองคนอยู่ตรงนี้เหมือนกันอยู่ตำแหน่งอยู่ตำแหน่งอริเหมือนกันมีเรื่องมีราวผ่าตัดจริงๆมีเรื่องมีราวอยู่ดีๆวุ่นวายจริงๆนะคะที่เราต้องเริ่มต้นใหม่ตลอดไปไม่สุดไม่สุดจริงๆนะคะถึงได้เปลี่ยนแล้วก็เออมันก็ดีขึ้น
อืม ใช่ อืม
ตัวอักษรประจำเลขเจ็ดก่อนเลขเจ็ดได้แก่นะคะ เอ่อดอเด็กตอเต่านอหนูทอทง ทันไหมดอเด็กตอเต่านอหนูทอทง
อืม
อ่าอันเนี้ย เลี่ยงนะคะ เลี่ยงที่จะไปใช้นะคะถอถุงด้วยเออถอถุง อ่าห้ามนะ
ใช่
ห้ามตั้งชื่อว่า
น้องถุย
ดอเด็กน้องด็อกก็อย่าไปตั้งลูกตอเต่านี่ห้ามเลยนะน้องตูดเนี่ยใครตั้งชื่อลูกปีหน้าว่าน้องตูดอะไม่ดีนะคะไม่ดี
เออ ไม่ดีนะน้องตูดน้องตดเนี่ยควรหลีกเลี่ยง
อ่าน้องตดไม่ได้ตอตอดออ่ะ
ครับ
ไม่ได้น้องน้องนกน้องน้ำอะไรเงี้ยเลี่ยงไปก่อนนะถ้าเกิดปีหกหกอย่าอย่าไปตั้งแล้วก็อีกหนึ่งกลุ่มก็คือกลุ่มเลขหกเลขเสียงสูงต่างๆนะคะสอเสือสอสารา
เออ
สอเสือสอสาราหอหีบ
เออ
เอ่อ สอฤาษี
น้องสุย
เอ่อรอจุลา
น้องหอย
เอ่ออะไรเงี้ยห้าม <laughs> โอ๊ย
อ้าวก็คนชื่อหอยก็มีพี่หอยไง
อะไร อ่ะ ใช่แต่หมายถึงว่าใครเขา
เออ
<laughs> สมัยนี้เขาไม่ได้ตั้งชื่อแบบชื่อกบอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเขาตั้งแล้วโบราณ
คนโบราณก็อย่างนี้แหละ
คนโบราณชื่อกบอะไรเงี้ยนะคะ
อ้าวก็ดูไว้นะครับเป็นแนวทางสำหรับใครที่
ใครดูไม่ทันไม่เป็นไรเดี๋ยว
ไปดูย้อนหลัง
คืนนี้เขารีรันสี่ทุ่มนะคะแล้วก็ไปดูย้อนหลังใน
อ่าไปดูย้อนหลังได้
YouTube ได้
แล้วก็ใครที่แบบดูดูทางไลฟ์สดเนี่ยขอแนะนำว่าให้แชร์ไปที่เฟซตัวเองเลยจะได้เปิดดูย้อนหลังได้ทุกครั้งตามที่ตัวเองต้องการเลยครับ
อืม ฝาก subscribe ช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะ Hug Online Official แล้วก็ทักไลน์มาได้เมื่อกี้ทักไลน์มาได้เลยนะคะเมื่อกี้เหมือนมีแอดมาเลยนะคะตามที่บอกว่าถ้าต้องการดูชื่อตัวเองดูชื่อลูกตั้งชื่อบริษัทชื่อเพจ
ครับ ครับ
ได้หมดนะคะ แล้วทักมาแต่ว่าถ้าเกิดทักมาเนี่ยคือถ้าดูส่วนตัวมันดูละเอียดมากทุกอย่างมีค่าครูนะคะ
ถูกต้องฮะ
บอกไว้ก่อน แต่ถ้าเกิดมาจากไทยชโยจะได้ค่าครูในเรทพิเศษมากๆค่ะ
จากขอบคุณโพชงครับเครื่องดื่มสมุนไพรและพฤกษชาติสามสิบสองชนิดครับการันตีรางวัลชีวจิตสี่ปีซ้อนเบรกหน้าเจอกันเกี่ยวกับเรื่องของ
ความรักมาแล้ว
ใช่ความรักครับสักครู่ครับ